สวัสดีครับ วันนี้เราก็มานะครับรีวิวสินค้าใหม่จากทาง Epson Thailand อีกหนึ่งเครื่องนะครับสำหรับ Laser Projector นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น Epson นะครับ Laser L1495U นะครับเป็นความละเอียดภาพ Full HD และ 4K Enhanced นะครับผม ความสว่างอยู่ที่ 9,000 ลูเมนนะครับ ดูนะครับดูภาพแสงสีสวยๆเป็นธรรมชาติเลยนะครับผม นะครับสัญญาณภาพนะครับเราปล่อยไปเป็น 4K นะครับผม ตัวเครื่องก็แสดงเป็น 4K เหมือนกันนะครับผมรับสัญญาณเป็น 4K เช่นเดียวกันนะครับ นี่เลยนะครับผม หลายท่านข้องใจนะครับเราให้ชมเลยนะว่านะครับความละเอียดภาพอยู่ที่ 3,840 คูณ 2,160 นะครับ นะครับผม นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราให้ชมตัวเครื่องกันนะครับ นะครับ Epson EB-L1495U ความสว่าง 9,000 ลูเมนนะครับ ความละเอียดภาพ Full HD และ 4K Enhanced นะครับผม ดูพอร์ตเชื่อมต่อข้างหลังนะครับ ดูสีสันนะครับ เดี๋ยวจะติดเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเราเสนอตัวอย่างไปก่อนนะครับ ต้องฉายหนังตัวอย่างนะครับจะได้ไม่ติดเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ นะครับ สีสันสวยๆดูเป็นธรรมชาตินะครับผม เราให้ชมตัวเครื่องกันยาวๆเลยนะครับ ดูลำแสงนะครับผม ช่วงนี้ช่วงนะครับพักนะครับช่วงที่พระกำลังสวดมนต์อยู่นะครับ จะได้เป็นการรองนะครับรองระบบแสงตั้งเครื่องไว้นะครับสำหรับฉายนะครับ ดูลำแสงนะครับ9,000 ลูเมนนะครับ จอที่รีวิวอยู่นี้เป็นจอ 18 เมตรนะครับ จอ 18 เมตร ดูมา บรรยากาศแสงสีสวยๆนะครับ ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ